ไม่มีแล้ว
ไม่มีเหรอ
เออหมดแล้วเล็กๆไป
ไม่เอาล้านสองล้านมันไม่พอใช้หนี้
ครับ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 
เวลามันโดนรางวัลที่หนึ่งมามันไม่พอใช้หนี้
ต้อง78เท่านั้น
ฮะ
78เท่านั้น
เออ
5 ใบ
5 ใบ 10 ใบอย่างเงี้ยจะซื้ออยู่เพราะว่าเวลาถูกล้านสองล้านมันไม่พอใช้หนี้
ไม่ใช้นี่เพราะ
เพราะว่าตอนนี้เป็นหนี้อยู่4 ล้านกว่า <laughs> เออเฮ้ยไม่ใช่พูดผิดเป็นหนี้อยู่25 ล้าน นะกะว่าถูก30 ล้านก็ยังพอใช้ได้5 ล้าน
ยังเหลือใช้อีก5 ล้าน
เอาพี่น้องนะเดี๋ยวโทรมาเอาพี่น้องนะหวัดดียามมื้อเช้านะมีพี่น้องถามมาว่าไอ้เสมนะวันก่อนแอปสีฟ้ามันล่มมันเป็นเพราะอะไรนี่ไอ้เสมหาข้อมูลมาให้แล้ว
เป็นเพราะอะไรพี่
พอดีท่านม้าเข้าไปเที่ยวอยู่
เที่ยวที่ไหน
เห็นไหมนี่แกเมาปิ้นเลย
ไปเที่ยวอินเดีย เออ
<laughs> แกเมาปิ้นเลยพี่มาร์คแก
เมาปิ้น
คือเข้าใจแกหน่อยให้แกได้พักบ้างหน่อยสู
เออ เออ
พวกมึงก็อย่าไปเร่งอะไรแกมาก แกก็มีหัวใจแกก็อยากจะ รีแลกซ์บ้าง
ล่มนิดเล่มหน่อยเองเนาะ
ล่มนิดล่มหน่อยพวกมึงก็ตกใจกันทั้ง
เออ คิดว่าโดนแฮ็กทั้งประเทศ
ล่มก็ล่มนู่น3 ทุ่ม
เออ
4 ทุ่ม 5 ทุ่มพวกมึงก็ไม่พักไม่ผ่อนกันเลยบ้างกันเลยไง
เออ ล่าสุด FC เขามาด่าผมครับพี่
นี่กูมาด่าแทนพี่มาร์คแล้วพี่มาร์คจ่ายเงินเดือนกูต้องมาออกตัวแทนพี่มาร์คเนี่ย
เออ เออ FC เขามาด่าผมอย่างนี้นะ
ด่าว่า
ผมพอดีผมส่งมาลิงก์หน้าเฟซให้เขาไปเลือกรถใช่ไหมเขาบอกว่า คนเข้าไปแล้วไม่มีอะไรเลยจะมาหลอกดูดเงินกันได้ยังไงพวกมิจฉาชีพไอ้ห่าอะไรมันด่ากูเละเลย กูงงเหมือนกัน เออ
นี่ผมมาออกตัวแทนพี่มาร์คแล้วผมไม่ได้เงินเดือนผมไม่มาออกมาพูดแทนพี่มาร์คเลยเนี่ย
พี่มาร์คให้เงินเดือนเออ โอเค
ไอ้อย่างงี้เดี๋ยวดูรถดีก่อนนะ วันนี้รถเขาไม้แล้วหลายนะเดี๋ยวมีจัดเลี้ยงหนาเต้นไม้แล้วก็มีรถเขาไม้สวนพุ่นมายางมาเบิ่งเรื่อยๆนะเช่นเดิมซื้อรถยนต์แถมมอเตอร์ไซค์ นะอันนี้เอาติดเอาไปผ่อน 6,000 ตลอดสัญญา นะ มาสด้าอะไรวะ
มาตรา3
มาสด้า3ผ่อน 8,000 7,000 นะ HRV ผ่อน 9,000 นะเอาติดปี 18 19ผ่อน 9,000 มาสด้า2ผ่อน 6,000 อันนี้รถเลี้ยงหน้าร้านรถเก่าแล้วแหละแต่มาดูรถใหม่รถใหม่ตัวนี้ รถใหม่ตัวนี้ อันนี้รถพนักงานจอด
ขายไหมครับพี่
ฮะ
รถเครื่องนี่ขายไหม
ไม่ขายรถเขา <laughs> นี่รถคอกเพลาลอย ใครหารถคอกเพลาลอยแต่งเต็ม ต้องมาหาไอ้เสียมเท่านั้นที่อื่นแต่งไม่สุดขนาดนี้ดูดิ
อ่า
คอกดูดิที่เหยียบดูโช้ค โชค28ต้นดู
อ๋อ
ดูโชค ดูโชค4ต้น8ต้นเลยดูโชค เต็มทุกคันอ่ะ เผาลอยแพ็คคู่เลย รีโว 2.8 นะเอาสีขาวเอาสีเทาดิมาดูยางเขา มาดู เดี๋ยวจะหาไอ้เสียงคุยนะ คุยก็คุยอยู่แต่เอาเรื่องจริงมาคุยเห็นมั้ยนี่ของใหม่ดินี่ของใหม่ดินี่ ผ่อนเดือนละ 7-8 พันตลอดสัญญาแถมเผาร้อยชุดแต่งแสนกว่าแถมมอเตอร์ไซค์เวฟ110ไปคันหนึ่งโอเคป่ะ
โอเคครับอ้าย
โอ้โคตรสุดโคตรสุด รถเขาไม่อยู่ทางพี่มาเนี่ย ผู้ใดอยากได้รถยังเข้ามาครับหลายหลาย นะ
อันนี้ผู้สาวเซยะเด้อนี่
เป็นวะ ว่าเขาเบิ่งอยู่บ่
<laughs> เชฟนี่ขายบ่ครับอ้าย
เชฟเลยเหรอ
ครับ
หาหมื่นได้เหรอรถ
50,000บ่โอ้ยคือมาขาย
ถามนี่เป็นยัง
เป็นอย่างที่ขายถูกเนี่ย
โมเมนต์รถกู
ไอ้เจ้าของก็ได้ยินสิว่าเครียดเอาบ่
LDA 4ประตูเอ้ากูมากูถ่ายรูปกูรู้ว่าแคปตากูร้ายป่าวะ
อืม
กูส่งให้ลูกค้าเบิ้งกูว่าแคปคันนี้ LDA มาใหม่วะกูส่งรูปไปลูกค้าเบิ้ง
อืม
เอ๊ะ
เมายาเหรอไอ้
นั่นสี่ประตูนี่หว่าอ้าวสี่ประตูกับผ่อน9,000 10,000รถปี2022ครับ นะอ้าว รถเก๋งผ่อน4,000
3,000
3,000บ่
ครับขาย 249,000
ห่วย 240,000นึงบ่
ครับ
อ้าว240,000กับผ่อนแค่3,000อันนั้นขูดเลขครับพี่น้อง
อันนี้มาใหม่บ่นี่มาใหม่บ่
ครับผมครับผม
โอ
มาจากไสมาจากไส
้
มาจากสักใหญ่ครับผม
โอ้คนสระแก้ว
โอ้สเกล
มันต้องอย่างนี้ นะทีมงานใหม่นะยินดีต้อนรับครับ นะ
คือมีแต่ส่งเอแท้ไอ้ทีมงานเจ้านี่ คือมี
อยู่นี่มันต้องแข็ง
โอ้
ต้องแข็งต้องดีดมันต้องฟิตเพราะรถเข้าทุกวัน
อ๋อ บ่ได้เติมนะ
เอาเดี๋ยวผ่อน3,000ป่ะ3,000 ไปๆเนาะ
ครับ
ที่ประตูยีราฟแค่ โอ้เท่าแลมโบยางไม่ เอาไปรีวิวกันนะคันนี้มื่อนี้ผ่อน9,000ไป9,000 10,000ประมาณนี้แหละคันนี้
โอ้ยรถอ้ายนี่ถูกแห้งผ่อนถูกเนาะ
เอาติดอีกวะเนี่ย
ครับ
เอาติดเขาหลายด้วยช่วงนี้เนาะ
ครับ
ผ่อน6,000ไป6,000ตลอดสัญญาฟรีดาว รีโวนี่โอ้รีโวเขาหลายผ่อน
6,000
6,000ไป เดี๋ยวแม็กเดี๋ยวใส่ให้ มันเฮ็ดถึงเฮ็ดจริงเนี่ยยังไม่ได้เก็บเลยก็เก็บแล้ว เดี๋ยวแค่ใส่แม็กแค่เดียวเนาะ
ครับ
เดี๋ยวแค่ใส่แม็กแค่เดียว
บ่แม่นรถเฮาอ้าย
ตอนนี้มือโดนเขาบ่
บ่แม่น รถ ไอ้นางเด้
<laughs> อ่ะกระบะรีโวสองคันนี้ผ่อน6,000นั่นก็ผ่อน6,000นั่นก็ผ่อน3,000อันนี้ผ่อน9,000 10,000นะนี่ครับรถเขาไม่ทุกเมื่อ นะเพราะอย่างอีกประมาณอีกก็9 โมงนี่ก็ตลาดนัดนึกว่าตลาดนัดของถมเลยครับ
เป็นหยังไง
โอ้คนจะเหยียบกันตายแล้วคนหลายแห้ง นี่ต้องรีบเคลียร์แล้วก็เคลียร์หม่องจอดรถให้นึกว่างานวัดครับพี่น้อง
อืม
นะว่าคนก็มาตอนนี้จัดโปรแถมมอเตอร์ไซค์
ครับ
นะซื้อหนึ่งคันแถมหนึ่งคัน นะเขาเรียกว่าจัดเลย ที่อื่นเขาเลยเปิดโปรไม่ได้เลยเพราะอย่างนี้แหละ
<laughs>
พอเจอไอ้เสียมไปที่อื่นเงียบ
เงียบกริบเลย
เงียบกิ๊บ ไม่กล้าเปิดโปรกันเลย
เล่นแห้งก็มูเว้ย
โอ้ มึงเล่นเปิดก๊อก เปิดหัวก๊อกคนแรก คนอื่นเขาก็ตายหมดเลยดิ
เขาว่าสิแถมไอ้มอเตอร์ไซค์มือสองเจ้าเล่นแถมป้ายแดงเลยข่อยบ่กล้าเปิดเลยที่นี่
ต้องซื้อรถเก๋งหนึ่งคันแถมรถเก๋งหนึ่งคันแล้วชั่วโมงนี้
เอ อ
ถ้าจะมาแข่งไอ้เสียมอ่ะ
เออใช่ ซื้อรถหนึ่งคันแถมรถอีกหนึ่งคันเลยรถยนต์นะ รถยนต์แถมรถยนต์ใช่ไหมพี่
นี่ครับดาราประมาณนี้ก็เดี๋ยวประมาณ9 โมงแล้วก็จะมีไฟแนนซ์รอทำสัญญา
ครับ
นะมีทุกแบงค์มานั่งรอเลยนั่งรอเช็คเครดิตได้เลยพี่น้องมาจากต่างจังหวัดมาจากบ่งใดก็รบกวนอยู่อย่างเดียวครับ
ครับ
มึงพกบัตรประชาชนมาเนี่ยกูขอร้องเถอะไอ้อย่างเดียวเนี่ยมึงพกบัตรประชาชนมาเนี่ย
บ่แม่นมากินแต่ข้าวฟรี
ไอ้ตังกินข้าวบ่มีค่าน้ำมันบ่เป็นหยังเข้ามาได้แต่อันบ่พกบัตรประชาชนมาเนี่ยมันเซ็นสัญญาบ่ได้มันเช็คเครดิตบ่ได้ พ่อมือละ2 คน 3 คนลืมอย่างลืมบัตรประชาชน
โอ้
โอ
ย้
ย
พอแต่แนวนี้แล้วเนาะกู
แล้วมามีแต่บัตรไก่ๆทั้งนั้นนะ มึงเป็นคนแนวไหนว่ามึงพกบัตรประชาชนเหรอ เอามาแน่บัตรประชาชนนะพกมาแน่จะได้เช็คสัญญาได้ว่า
อืม
ผ่านไหมเครดิตไปได้ไหมเพราะอยู่นี่ พกแค่บัตรประชาชนมาใบเดียวเพราะไอ้เสมไม่ได้เสียเงินจองฟรีดาวฟรีจองให้เสียบบัตรเครดิตเสียบบัตรเข้าไปบัตรผ่านเช็คเครดิตบูโรว่าคุณไม่ติดเครดิตแบ็คลิสคุณก็เลือกรถได้เลย บ่ได้แบบเอ้ยมึงเอาเงินมา 5,000 ก่อนนะวางเงินกว่าจะเช็คเครดิตได้ไม่มี อยู่นี่เอาบัตรมาเสียบปุ๊บเลือกรถเลยโอเคไหม
โอเคครับ
โทรไม่ติดโทรไม่รับเป็นไหมเนี่ยอัดคลิปอยู่ร้านอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีโทรมาสายตื้อตัดตื้อตัดตื้อตัดระวังสายตื้อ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 ไปเข้าไม่อ่าน
เข้ามาโหลด
เข้ามาโลดอัดคลิปอยู่ นะร้านอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีสระแก้วนี่รถก็จะมานี่นะหน้าร้านดีที่สุดสระแก้วนะนี่อยู่ต้นโพต้นไทร นะหน้าศาลเจ้าเนี่ยนะเข้ามานะอ้าวฝากไลค์ฝากแชร์พิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด
โคตรสุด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 
ไอเสม มันซีสุด
อ๋อ
ไอเสมของแท้ของจริงคนจริงพูดคำไหนคำนั้นแจกจริงทำได้จริงทำได้อย่างที่พูดฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยวัยรุ่นจ๋าแก้ว